คุณ พี่เบนซ์หาย ไม่เอาไม่ไม่ถนัดเรียกพี่เบนซ์เลย เรียกคุณตัวประกอบไปดีแหละ เยี่ยมมากที่รัก พุ่งเลย เอ๊ะ ดูเป็ด ดูเป็ดอะไรเอ่ย ดูเป็ด โบคนที่ไหน เป็นคนกรุงเทพครับ เป็นคนกรุงเทพ เป็นคนกรุงเทพ แต่จริงๆเป็นคนทุกที่นะฮะ อยู่ที่ไหนก็เป็นคน <laughs> โอ้ นายมะขาม ขอบคุณนะคะ คุณนายมะขาม เปิดพุงได้ปะคนสวย ไม่ได้ค่ะ อ้วนมากเลยค่ะ อะไรอ่ะ เขาอ่านไม่ทัน ก็เล่นเป็นอยู่ สอนบ้าง ก็เล่นเป็นอยู่นี่ มีคนมาสอนบ้างแล้วนี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ตอนนี้เขาก็ยังคงเล่น คุณนายมะขาม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เขาอ่านชื่อไม่ทันน่ะ เขาอ่านชื่อไม่ทัน นี่แหละอาการคนแอบเล่น <laughs> แอบเล่น โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เย้ เย้ พุ่ง พุมาแล้วอะ พุมา พุมาคือหมายถึงอะไรอะทุกคน เขา เขาดีใจนะ แต่เขา เขา เขาไม่รู้ความหมายมันคืออะไร อะไรนะ อะไรนะ น่ารัก พี่บาสขอบคุณนะคะ เขาต้องเรียกพี่หรือเปล่า ดาวแตกไง เอ๊ะ เอ๊ะ ดาวแตก เอ๊ะ Hi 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 อ๋อ ดาวแตกครับ เลื่อนขั้นประจำวัน ขาวจัง หมายถึงหน้าใช่ไหมคะ หมายถึงหน้าขาวใช่ไหมคะ ดาวแตก โอ้ คือครบภารกิจเหรอ ทำไมทุกคนรู้ เขาไม่รู้เลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนค่ะ คนที่เข้ามาใหม่สวัสดีนะคะ พี่ม้าเหล็ก อืม สวัสดีครับ คุณโต้กะล่อน ทุกคนค่ะ ถ้าคนไหนที่เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะ ถ้าแล้วเขาไม่ได้อ่านชื่ออะเขาอ่านอาจจะอ่านไม่ทันด้วยหนึ่ง แล้วก็อ่านไม่ออกด้วยหนึ่ง อันหลักๆก็คืออ่านไม่ออก รวบ รวบผมหน่อย ตอนนี้เหรอ อืม อ่ะ หน้าบานเลยค่ะ เพราะรวบผม โอ้ทุกคนขอบคุณนะคะ คุณนามิขอบคุณนะคะ คุณนามิ นี่นะคะ แต่เขาว่าแบบชุดนี้ปล่อยผมสวยกว่าอะผมไม่ทรงเดิมเลย คุณนามิขอบคุณนะคะ น่ารักจัง คุณ ไอ ดี เจ็ดสองหกหกขอบคุณนะคะ ไม่ต้องทำตามก็ได้บางอย่าง เอาเหรอ ทำ ทุกอย่างแล้วค่ะ ทำไปหมดแล้วค่ะ เพิ่งบอก ทุกคนขาอะไร อ๋อ อะไรอ่ะ เข้ามาในห้อง อ๋อ โอเค ยืนให้ดูหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะคะ เขาเขายืน เขายืนไม่ได้ เพราะว่าเนื่องจากชุดเขาหลวมมากเลยนะคะทุกคน ชุดเขาหลวมมาก แล้วเขาก็ เขาก็เลยแบบว่า มัน มันหลวมอะ มันหลวมถ้าเขาลุก คุณมิก ขอบคุณนะคะ คุณมิกอะไรสักอย่างหนึ่งขอบคุณนะคะ ไฮ ไฮครับ ไหนลองไม่ได้ <laughs> นั่งคุยแบบนี้แหละ ใช่ไหม ใช่ไหมพี่บาส ขอบคุณนะคะ ว้าว ทุกคน เมื่อกี้ มีดอกไม้ให้เขาอันแรกเลยอะ เป็นดอกแรกเลยอะ เขาอยากได้หลายๆดอก เขาอยากได้หลายดอก หมายถึงดอกไม้ อยากได้หลายดอกค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามาใหม่เนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ โอ้ ขอบคุณครับ รวบผมนิดหน่อย เมื่อกี้เขารวบแล้ว รวบแล้วเขาหน้าบาน เขาหน้าบานทันที คือ นั่งดีสุด ใช่ใช่ใช่ แต่ว่าอันนี้คือเขาตั้ง เขาไม่ได้มีขาตั้งกล้อง เขาก็เลยตั้งกล้องกับน้องหมอนอันใหญ่ๆ ทุกคนสวัสดีครับ มัดผมน่ารักกว่า มัดผมน่ารักกว่า ขอบคุณครับ เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวเขาต้องไปทำอย่างอื่น เขาก็เลย เดี๋ยวเขาค่อยมัด นะฮะ ระวังหกนะครับ ได้เลยครับ น้ำหกหรือเปล่า เอ๊ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณตัวประกอบ เพิ่งมาเล่นวันนี้วันแรกเหรอ ไม่ค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วค่ะ เมื่อวานหนูเล่นครั้งหนึ่งตอนเย็น เมื่อวานเมื่อวานเล่นครั้งหนึ่งตอนดึกประมาณสองสามทุ่ม ยืนหน่อยครับ เสื้อเขาหลวมมาก ปิดดีๆนะ ได้เลยครับพึบเขาจะอยู่ท่านี้ตลอดได้ ย่อมได้ ระวังเสื้อด้วยนะครับ กลัวบิน ได้เลยครับ ขอบคุณนะคะ ส่งของขวัญ ขอบคุณนะคะ ทุกคน ขอบคุณนะคะ สวัสดีครับ ถึงว่าทำไมดูเล่นไม่ ถึงอะไรนะ ทำดูเล่นไม่ ถึงว่าทำไมดูเล่นเป็นแล้ว จริงเหรอ อันนี้คือเขาดูเล่นเป็นแล้วเหรอ <laughs> นะ คุณนายมะขามขอบคุณนะคะ โอ้ น่ารักมาก อุ้ยโปรไฟล์เป็นรูปแมวด้วยอ่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ อันนี้เขามาเล่นแบบเดียวค่ะ เพราะว่าอันนี้คือเขาพอดีเขาว่าเขาเขาว่าง ขอบคุณค่ะ คุณใจทั้งที่ อ้าวขอทั้งที่ยังหายใจขอบคุณนะคะ สุดจัดคุณนามิ คุณนามิ เขาเขามาเล่นแป๊บเดียวเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องไปข้างนอกไปช่วยย่าต่อ แต่เขาไม่ได้มาช่วยชุดนี้นะ พอดีเขามาห้องน้องค่ะ เขาก็เลยมาเอาเสื้อ เขาสั่งเสื้อมา แอบเล่นก็งี้ <laughs> ใช่ จริงๆตอนกลางคืนก็แอบเล่นเพราะว่าย่าอยู่ข้างล่าง ถ้าอยู่ข้าง ถ้าถ้าเล่นทั้งทั้งที่อยู่กับย่าก็คงจะเห็นเป็นชุดแบบว่าชุดโว้วโลกจะขอบคุณนะคะ อัปเกรดเป็นเลเวลหกแล้ว เย้ ขอบคุณนะคะโอ้ยทุกคนตื่นเช้ามาก ทุกคนตื่นเช้ามาก ชอบชุดนี้จริงเหรอ ทำไมชุดนี้น่ารักเหรอคะ ชุดนี้น่ารักหรือเซ็กซี่ ทุกคนชอบชุดนี้ ยังไม่ได้นอน <laughs> ยังไม่ได้นอนตั้งแต่สิบโมงเช้า โว้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ดอกไม้ให้ดอกไม้เขาเยอะมาก ขอบคุณนะคะ เขาอ่านชื่อไม่ทัน ขอบคุณนะคะ คุณไทเกอร์ ขอบคุณครับ น่ารักเซ็กซี่ เอาหมอนออกหน่อยสิ <laughs> ไม่ได้นะคะ หมอนออกก็คือ หน้าซุหน้าสวิง เอ๊ะ งง หมอนออก หมอนออกก็คือหกแน่นอนค่ะ คุณชาญวิทย์ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ มันกำลังจะเป็นรูปหัวใจ ขอบคุณนะคะ ทุกคนค่ะเขาเขาชื่อโบนะคะ <laughs> ทุกคนคนทุกคนเข้ามาใหม่แล้วทุกคนอาจจะ ติดตามได้เลยค่ะคุณนายมาค่ะ แต่เรียบร้อยครับ อุ้ยน้องแมวน่ารักจังเลยอ่ะ ทุกคน เขาอะอุ้ยขอบคุณค่ะ คุณ แอล เอ็ม เอฟ คุณพีรีขอบคุณนะคะเย่เย่ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ทุกคนค่ะคือเขาอะ ตอนนี้เขาขอเล่าเรื่องหมากับแมว คือจริงๆเขาชอบหมามากแล้วเขาก็มีหมาที่เขารักมากไม่ไม่ค่ะไม่แพ้แมวรักแมวมากตอนนี้เพราะว่า แต่แต่ก่อนหน้านี้เขาชอบหมาเขาชอบหมามากแล้วเขาก็ชอบแบบเขาคิดว่าเขาจะไม่น่าเขาน่าจะไม่ได้ชอบแมว น้องแมวคนสวยขอบคุณค่ะเอ้ยแป๊บนึงนะเขาอ่านไม่ทัน ขอมอง ว้าวแป๊บนะ <laughs> สวย แสดงมากขึ้น โอเคคือเขาอะ คือเขาอะชอบหมามากแล้วเพราะว่าเขาอะเลี้ยงหมาชื่อคุกกี้เป็นพันธุ์พุดเดิ้ลแล้วเขาอะรักมันมากจนวันหนึ่งแบบมันโดนรถชนแบบอุบัติเหตุแล้วมันก็เสียไปใช่ปะเขาก็แบบ เศร้าแล้วเขาก็คิดว่า แบบเขากลายเป็นแบบว่าคือมันอะตัวสีขาวแล้วก็กลายเป็นว่าเขาอะชอบหมาหรือชอบอะไรที่มันสีขาวมาตลอดเลยหมาแมวสีขาวไปเรื่อยๆชอบแบบนี้แล้วเขาก็คิดว่าเขาชอบหมามากกว่าแมวด้วยแล้วทีนี้พอเขามาย้ายมาอยู่บ้านที่บ้านใหม่เขาที่เก้าสิบเนาะเอ้ยเขาบอกอีกแล้ว เออเขาเขาย้ายบ้านมาอยู่บ้านใหม่แล้วมีแมวเป็นแมวจรจัดนะคะทุกคนแมวจรจัดมาห้าหกตัว มาที่บ้าน คอยสลับกันมา แมวเขาสีขาวแล้วทอดแมวนะโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะคุณอืมเขาอ่านไม่ออกอ่ะโจโจคูเหรอเขาอ่านครูออกขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ เออขอไปดูแมวหน่อย ถ้าอยากให้ดู ถ้าอยากให้น้องลุกเต้นหนึ่งหนึ่ง น้องไม่มีเพลงเลย น้องแอบเล่นน้องมาแป๊บเดียวนะคะทุกคน ชอบแต่แมนรอ อะไรเอ่ย ส่งให้ในแชท <laughs> ส่งอะไรอ๋อส่งแมวใช่ไหม แมวสีขาวจริงไหมอ่ะ ทุกคนเคยดูอะไรวะวีแบแบปะ ขอบคุณครับน่ารักนะเนี่ยขอบคุณนะคะ เขาชอบหมีแข็งที่อยู่ในวีแบแมวีแบแบมากดึงเสื้อดีๆ อันเนี้ยเขาอะดึงดีแล้ว แต่เนี่ยดูเดี๋ยว เขาว่าดึงดีแล้ว แต่เนื่องจากเสื้อหลวมมาก เขากะว่าเดี๋ยวเขาจะใส่ตัวนี้แป๊บเดียวเฉยๆ คือเขาอยากลองเสื้อ พอเขาลองเสื้อเสร็จอะ เขาก็มาเปิดไลฟ์เลย เขายังไม่ได้เปลี่ยนชุดเดิมกับที่ชุดที่เขาใส่มา แอบมาบ่อยๆนะ <laughs> ได้เลยชอบ เวลาเขามาดีๆ ไม่ ชุดใหญ่ไปเราว่าใช่ใช่ใช่ แมวเราเปอร์เซีย ขอไปเล่นกับแมวหน่อยค่ะ เอาหมอนออกหน่อยสิ ไม่ ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะได้เกิดอะไรหกกันนะคะ คือ อ่า เขาว่าสั่งเสื้อมาใช่ไหมคะ แล้วเรา ในเว็บไซต์อ่ะ มันเหมือนมันจะพอดี หรือว่าเขาคิดว่าเอวหรืออะไรมัน มันไม่พอดีกับเขาเนี่ยแหละค่ะ เขาก็เลยเอาที่เอว เขาก็เลยวัดที่เอวเอา แล้วปรากฏว่าดูดีทุกคน เออ แล้วเขาใส่มันก็เลยเป็นแบบนี้ พอเขาลองเสื้อปุ๊บ เขาก็เลยคิดว่า เอ้ย เดี๋ยวเขาจะมาไลฟ์สดแป๊บนึง เพราะว่าตอนเย็นน่ะ เขาไม่แน่ใจว่าเขาจะมาไลฟ์หรือเปล่านะคะ อืม เขาก็เลยมาไลฟ์แป๊บนึง คุณตัวประกอบหาย ตัวประกอบหายไปแล้ว ทุกคนสวัสดีครับ ยืนหน่อยสิดูชุด <laughs> นี่ นี่ไงครึ่งตัวไปก่อนเนาะ ครึ่งตัวไปก่อนนะคะทุกคน คนขายก็เก่งนะ โอเค ยืนหน่อย ยืนไม่ได้นะคะ แพ้ผู้หญิง ยืนก็ปิดไว้ <laughs> แพ้ผู้หญิงใส่แว่นจัง อ๋อ เอาละ เดี๋ยวต้องใส่ตอนนอนก็ต้องใส่แหละ เอ้ย แต่ว่าผู้หญิงใส่แว่น นั่ง นั่งแบบนี้แหละมองเพลินใช่ไหมใช่ไหม แต่ว่า ถ้าไม่ใส่ชุดนี้คงไม่ตื่น เอ๊ะ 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 ทุกคนรอดูชุดเหรอ ชุด ชุดเขา ชุดเขาน่ารักใช่ไหม โว้ มีน้อง มีน้องบิโก้ ใช่ ชื่อว่าน้องบิโก้หรือเปล่า น้องมีขับเฮอริเคนด้วยหมายถึงว่าอะไรเขาไม่รู้อะ เสียง เสียงได้อยู่นะเมื่อกี้ เสียงอะไร เสียงยังไง ฉันส่งของขวัญพิเศษ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ กล้องเงยหน้ามากไปนิดหรอคะ เขา เขาไม่ได้เอาขา เขาไม่มีขาตั้งกล้องนะคะ เขาก็เลยใช้หมอนพิงกล้องไว้ เนาะ แม้แต่ว่าเขาไม่มีขาตั้งกล้องตลอดไม่ว่าเขาจะอยู่บ้านหรืออยู่ไหน ร้ายกาจนัก <laughs> สวัสดีครับทุกคน สวัสดีนะคะ ทุกคนสวัสดีครับ จะมาเล่น จะมาเล่นบ่อยเปล่า จะมาเล่นบ่อยเปล่า